สวัสดีครับ FC สมาชิกศูนย์ฝึกงานไม้ศิษย์เอกทุกท่านเลยนะครับ ก็ตามคำเรียกร้องเลยนะครับ จริงๆแล้วผมกล่าวว่าจะบอกวิธีตอนที่โต๊ะเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ แต่ เพื่อเอาใจ FC สักหน่อยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการทำ top โต๊ะตัวนี้นะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะเอาแค่เรื่องตัว top ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องข้างล่างนะครับ ก็แล้วแต่พวกเราเลยเราจะไปทำยังไงก็ได้ ขอให้เราได้ top ไว้ก่อนนะครับ ส่วน ไม่ว่าจะเป็นรั้วเป็นฐานรายละเอียดอะไรต่างๆ ก็จะมีปลีกย่อยของคลิปที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคลิปอะครับที่ทำเกี่ยวโต๊ะตัวเนี้ยก็จะแบ่งย่อยแล้วก็ เสนอลงไปนะครับ แล้วพวกเราก็ไปเลือกดูเอากันเองครับ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ top ก่อนครับ top อย่างเดียวนะครับผม ในการทำ top ครั้งนี้นะครับ ผมเลือกใช้ไม้อัดของลานนานะครับ ซึ่งหนา 20 มิล เหตุผลเพราะว่าเนื้อไม้นี่ไส้ในนี่จะแน่นไม่มีกวงหรือไม่มีเบาเลยนะครับ เพราะว่าโต๊ะเลื่อยเราเนี่ยเราต้องการให้มีน้ำหนักไว้นะครับ เพราะนั้นเวลาเลื่อยเดี๋ยวโต๊ะมันจะคว่ำไปได้ง่ายๆนะครับ ก็ใช้ 20 มิลเลยนะครับ เนื้อก็แน่นด้วย ผมจะทำขนาดก็คือสุดไม้อัดเลยคือเมตร 22นะครับ เพราะว่าตัวโต๊ะเนี่ยผมบางทีผมต้องใช้เกี่ยวกับงานบิ้วอินซึ่งมันจะต้องมีพื้นที่ในการสไลด์ด้วยนะครับ แต่เพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครที่จะทำสัก80 เซนหรือว่าเมตรหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราตัด 79 เซนนะครับ เพราะรางตัวนี้จะมีมา 80 เซนเดี๋ยวพอเราทำไม้ 79 เซนเราจะมีการตัดขอบนะครับ ทั้งสองฝั่งด้วยมันจะได้เป็น 80 พอดีนะครับ เราจะต้องซื้อรางมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นรางเขาเรียกว่าราง T-Tag นะครับ ก็ จะมีเป็นเล็กกับใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็จะวิ่งอยู่ด้านใน เราซื้อตัวใหญ่อย่างแบบนี้มาก่อนนะครับ ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ลองติดต่อไปที่เว็บไซต์ของคุณอนุชิตก็ได้ครับไทยคาร์เพนเตอร์นะครับ วันนี้เราจะใช้ไม้อัด 15 มิลนะครับ 15 มิลเนี่ยความสูงเนี่ยจะเท่ากับตัวรางได้พอดีนะครับ ถ้าสมมติว่าไม้ใครไม่ได้พอดี เราก็ต้องลองหนุนเอาครับ จะเป็นลามิเนตหนุน หรือว่าจะต้องเซาะให้มันต่ำลงไปก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันจะได้พอดีเลยนะครับนี้เราจะตัดไม้นะครับ กว้างทั้งหมด 30 เซน 3 แผ่นนะครับ อันนี้ผมทำโต๊ะแบบ 3 รางนะครับ ถ้าใครทำ2รางก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ อันนี้ผมใช้ 3 ราง เพราะแบบที่ผมบอกว่าบางทีผมเผื่อว่าตัดไม้เป็นแผงใหญ่ๆ ผมเลยจำเป็นต้องใช้ราง3เส้นนะครับ เราตัด30เซนนะครับ3ชิ้น แล้วก็ ส่วน ความยาวเนี่ยเราให้เลยโต๊ะไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเราเตอร์มาเก็บมันจะเนี้ยบกว่านะครับจะเป๊ะกว่าเพราะนั้นเราให้เลยไปก่อนเลย เราจะเริ่มยิงแผ่นแรกก่อนนะครับ อันนี้ กาวลาเท็กซ์ศิษย์เอกมีกันยังครับ ถ้าเป็นงานแบบประเภทเนี้ยก็ใช้กาวขวดเล็กมันก็บีบง่ายหน่อยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับขวดละ99 บาทแต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ผมทำไว้2ขวดผมซื้อเองหมดแล้วนะครับไม่ต้องสั่งซื้อมานะครับ แผ่นแรกก่อนนะครับ แต่มันจะเกินไปทางนู้นก็ไม่เป็นไรขอให้ฝั่งนี้ได้ฉากก่อนนะครับ เพราะบางทีตอนที่เราตัดไม้เนี่ยบางทีมันอาจจะเบี้ยวได้ไง วิธีนี้ก็จะง่ายกว่าการเซาะนะครับมือนี่มือเลยนะครับ เราก็วางชนเลย ชนให้พอดีเลยครับ คราวนี้แผ่นสุดท้ายนะครับแผ่น ตอนแรกเรา30เซน3แผ่นอันนี้เป็นวิธีคิดทำให้แบบว่าเราตัดไม้ไม่ต้องหลายขนาดนะครับ แล้วก็พอแผ่นสุดท้ายเนี่ยเราก็มาวัดดูอีกทีหนึ่ง23 ครึ่ง เดี๋ยวเราตัดไม้มา24เผื่อไปเลยครึ่งเซนนะครับ วิธีการเซาะนะครับเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นเซาะของตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดูวิธีครับ ต่อไปเราก็จะเก็บขอบไม้ที่เกินออกมานะครับ โดยใช้ดอกกัดตรงนะครับปลายลูกปืน เราก็ใช้ทริมเมอร์เก็บไม้ที่เกินมาข้างบนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเจาะช่องแผ่นเพจ Zero clearance นะครับ ก็คือตัวนี้เดี๋ยวไปดูในคลิปได้นะครับ มีทำเสนอไปแล้วนะครับ มี2วิธีนะครับ ในการทำตัวนี้นะครับ พอเราได้ตัวนี้มานะครับ ก็วัดจากข้างล่างนี้ขึ้นไป 20 เซนนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องเข้าฉากด้วยนะครับ พอเราได้นี่เราก็ หยิบเส้นล้อมมาเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเซาะสดลงไปนะครับ ก็คือเราจะกัดตัวนี้ลงไปโดยที่ให้ความหนาเท่ากับแผ่นตัวนี้นะครับ เราก็ให้กินเข้าไปสัก ครึ่งหนึ่งของความหนาตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ากัดทีเดียวนี่เดี๋ยวมันจะฉลับได้ง่ายนะครับ ต้องกัดไปทีละชั้นครับ ดอกกัดตรงนะครับ ส่วนแนวตรงก็เดี๋ยวเราใช้ไม้มาเป็นไกด์นะครับ แล้วก็ตีเป็นเส้นตรงเลย เดี๋ยวใช้เราเตอร์ตีเลยเรา แนวตรงนะครับ เราจะใช้จิ๊กซอว์เลื่อยให้ทะลุลงไปเลยครับ โดยให้เหลือบ่าไว้15 มิลนะครับ สำหรับการทำ top ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งตัวเลื่อย เดี๋ยวก็จะนำเสนอใน คราวต่อไปนะครับ เราก็ไปทำ shellac lacquer เคลือบไว้หน่อยก็ได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะ ติดลามิเนตก็ติดได้นะครับ แบบตัวของผมนี่นะครับ แต่พอเราใช้งานไป ระดับหนึ่งมันก็ต้องมีถลอกบ้างนะครับผมว่าครับ อันนี้ผมก็ใช้แบบ เขาเรียกว่าใช้แบบทนุถนอมอ่ะคือไม่ได้ใช้แบบลุยๆนะครับถ้าใช้แบบลุยๆก็จะเป็นพวกโต๊ะเลื่อย ของฉบับศิษย์เอกนะครับ ที่เคยนำเสนอไปหลายปีก่อนนะครับ อันนั้นจะเป็นโต๊ะแบบลุยๆทำ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือจะมีคำแนะนำอะไรก็แนะนำกันมาก็ได้นะครับ ก็ชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ